มาแล้วเพื่อนๆจ้าฮา foraomor โฟมคนเดิมเองจ้า คลิปนี้มาตามหาเจ้าตัวนี้เลยจ้า godly ตัวใหม่ Titan Pencil Woman นะคะ ในงบไม่เกิน สองหมื่นห้าพัน gem จ้ะให้ได้เท่านี้จริงๆจ้ะให้ได้เท่านี้จริงๆค่ะทุกคนคลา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 ตามหาเจ้า Titan Pencil Woman งบไม่เกิน สองหมื่นห้าพัน ค่ะไปกันเลยจ้าดูซิวันนี้จะมีดวงเสียตังค์ไหมอุ้ย สองหมื่นหกพัน เกินงบจ้าอ่ะหายไปอีกไปจ้า เปลี่ยนห้องจ้า ไปดูกันจ้า วันนี้จะได้เสียตังค์ไหมนะทุกคนคลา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 โอ้ยจุ่มเกลือก็ต้องใช้ gem แก้ปัญหาค่ะ ห้องนี้ไม่มีค่ะ เปลี่ยนห้องจ้า ไปจ้า วันนี้วันดีจะเสียเงินไหมไม่ใช่สิเสีย gem ไหมทุกคนเป็นกำลังใจให้ด้วยนะจ้าถ้าเจอถูกก็สองหมื่นห้าพันจะดีใจมากเลยทุกคนค่ะอ้าวห้องนี้ไม่มีนะจ๊ะทุกคนค่ะลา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 มีใครได้กันแล้วบ้างเป็นยังไงกันบ้าง ฟอร์มจุ่มไม่ได้นะตอนนี้ใช้ gem แก้ปัญหานี่รอมานานมากแล้ว ราคาก็ยังไม่ค่อยจะลงดีเท่าไหร่เลยนะจ๊ะเดี๋ยวเรามาดูกัน สองหมื่นห้าพัน เท่านั้นนะมากกว่านี้ไม่เอามากกว่านี้ไม่เอาต้อง สองหมื่นห้าพัน สองหมื่นหกพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า และ สามหมื่น gem ไม่จ้าไปจ้า มี gem เยอะแต่ไม่ใช้ gem ฟุ่มเฟือยค่ะเพราะเป็น gem หมุนเวียนนะจ๊ะช่วงนี้ unit มาบ่อยมากเลยก็เก็บ gem ไว้ทำงานค่ะโอ้ห้องนี้ก็ไม่มีค่ะไปต่อจ้า ทุกคนไปกันกันบ้างช่วงนี้เหนื่อยมากเลยกับ Pencil World จ้าอยากได้ Hammer เล่นแทบเป็นแทบตาย เอ็กซ์ พี ไม่ค่อยขึ้นเลยห้องนี้ล่ะเป็นยังไงบ้าง Pencil Woman เอ้ Pencil โอ้สองหมื่นหก สองหมื่นหก สองหมื่นเจ็ด โอ้ได้โปรดเถอะเฮ้เฮ้เฮ้พวกคุณ เห็นฉันไหมเห็นฉันไหม เห็นฉันไหมทุกคนเห็นฉันไหมเราพิมพ์หน่อยสิ Titan Pencil Titan Pencil Woman ยี่สิบห้า K please เลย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 โอ้ยผิดผิด please นะคะ Titan Pencil Woman ยี่สิบห้า K please ใครคุณคนขาเห็นฉันไหมคะเห็นฉันไหมคะเห็นฉันเอาหายไปคนหนึ่งเห็นฉันไหมคะหรือว่าคุณเห็นข้อความของฉันกำลังเปลี่ยนราคาคะเปลี่ยนราคาได้ยังคะเร็วเถอะค่ะได้โปรดเถอะค่ะขายไหมคะราคานี้ฉันให้ได้แค่สองหมื่นห้าพันจริงๆคุณคะช่วยๆกันนะคะ ยี่สิบห้า K please Titan Pencil ไม่เห็นฉันไหมคะพวกคุณเห็นฉันไหมคะเห็น foraomor คนเดิมคนดีคนนี้ไหมคะได้โปรดแก้ราคาให้ฉันเถอะค่ะเป็น ยี่สิบห้า K เถอะนะคะได้โปรดเถอะค่ะถ้าทางจะฟาร์มนะทุกคนถ้าเขาจะไม่เห็นข้อความของฟอร์มมาโฟม โอ้ยเห็นไหมคะขออีกสักรอบนึงไหมเห็นสักรอบนึงไหมไม่ตอบคำถามไม่ตอบอะไรด้วยเอาอีกสักรอบนึง Titan Pencil Woman ยี่สิบห้า K gem please please ยี่สิบห้า K please ได้โปรดเถอะค่ะเห็นข้อความฉันไหมคะเห็นไหมคะ สองหมื่นหกพัน สองหมื่นเจ็ดพัน ไปโหดเปลี่ยนเป็น สองหมื่นห้าพัน K เถอะค่ะได้โปรดเถอะค่ะเก็บเอาไว้ก็ไม่ได้ใช้นะคะนะคะทุกคนค่ะทุกคนเขาไม่เห็นข้อความของฟอร์มมาโฟมทุกคนค่ะถ้าอย่างนั้นก็เปลี่ยนเซิร์ฟแล้วไปดีฝ่า โอ้ยเจ็บคอเดี๋ยวเรามาดูว่าห้องนี้อุ้ยใครอุ้ยเปิดอะไรได้อะไรอ่ะอู้เริ่มเทิม godly ปะเนี่ยโอ้ว้าวมา godly ตัวใหม่นะนะนะเอายังไม่ได้จุ่มเลยทุกคนมามีไหมห้องนี้โอ้สไลด์แรงสไลด์แรงโทรศัพท์มันรีบนะอุ้ย ยี่สิบห้า เค ทุกคนแต่มัน ยี่สิบห้า ห้าร้อยเก้าสิบเก้า สองหมื่นห้าพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า gem มันเกินมาห้าร้อยเก้าสิบเก้า gem อ่ะมันก็ผิดกติกานะตัดใจไม่เอาดีไหมอ่ะพิมพ์ก่อนเขาเห็น Titan Pencil Woman ยี่สิบห้า เค please เห็นข้อความของ foraomor โฟมไหมคะคนขายขาพ่อค้าขาแม่ค้าจ๋าเห็นข้อความของ foraomor โฟมไหมคะได้โปรดค่ะแก้ไขราคาให้เหลือ ยี่สิบห้า เค ถ้วนๆหน่อยนะคะได้โปรดนะคะมันเป็น challenge และ mission ของฟอร์มโฟมวันนี้ค่ะวิ่งเหนื่อยแล้วนะคะนี่คือตัดมาแค่สั้นๆนะคะแต่ความเป็นจริงคือวิ่งทั้งวันเลยนะคะทุกคนค่ะ Titan Pencil Woman ยี่สิบห้า เค gem นะโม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 ไอ้โปรดอู้ไม่แกล้งจริงเหรอ สองหมื่นห้าพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า gem คุณจะไม่เปลี่ยนใจจริงๆเหรอคะคุณจะไม่เปลี่ยนใจจริงๆเหรอคะคุณไม่เห็น foraomor โฟมคนสวยคนนี้เหรอคะเอาดีๆนะคะ oh my god ทุกคนใส่ดวงจะไม่ได้แฮะวันนี้จะเสียเงินไหมเนี่ยไม่เปลี่ยนเลยเขาไม่เห็นเราแน่ๆหรือเขาเขามายืนแช่เราหลับ oh my god ทำยังไงดีทุกคนฉันอยากได้อพิมพ์ไปอีกทีทุกคนอย่าท้อแท้ความพยายามยังมี Titan Pencil Woman ยี่สิบห้า เค ได้โปรดเธอได้โปรดเธอได้โปรดอุ๊ยหายคนนึงแล้วหรือเขาเห็นข้อความแล้วเขาจะแก้เป็น สองหมื่นห้าพัน gem ทุกคนเป็นกำลังใจให้ foraomor โฟมหน่อยวันนี้ challenge กันตั้งกติกาจะทำได้ไหมจะได้เสียว่ะหายเฮ้หรือว่าเขาจะเข้าไปแก้ราคาเป็น สองหมื่นห้าพัน gem รุ้นด้วยกันทุกคนรุ้นด้วยกัน จะได้ไหมเขาจะแก้ราคาไหม สงสัยจะฟาวสงสัยจะฟาวเงียบกริบอ่ะเป็นห้องดวงไม่เสียตังค์แน่เลยขอบอกเลยว่าคลิปนี้ สองหมื่นห้าพัน gem เท่านั้นจะไม่มี สองหมื่นห้าพัน แล้วมีเศษทุกคนถ้าได้ก็ได้ถ้าไม่ได้ก็รอต่อไปวิ่งใหม่ทุกคนมันต้องมีเพราะตอนนี้ราคามันตกแต่ตอนนี้แค่ราคามันตกช้ามากอยากเล่นแล้วนะคะทุกคนค่ะมาค่ะรอบที่แล้วเจ้าตัว Toilet Man ก็ขาดทุนค่ะธุระเยอะไม่ทันขายตลาดเขาเก็บขายอุ้ยนี่เท่าไหร่ สองหมื่นหกพัน สองหมื่นหกพัน สองหมื่นเจ็ดพัน สามหมื่นโอ้ได้โปรด Titan Pencil Woman ยี่สิบห้า เค gem รีฮีฮีฮีทีโอ้จะได้ไหมทุกคนทุกคนว่าจะได้ไหม mission วันนี้จะ complete ไหมออกไปหนึ่งคนหรือว่าเขาเห็นข้อความของ foraomor โฟมทุกคนเขาจะเห็นข้อความของ foraomor โฟมหรือไม่ทุกคนเริ่มเจ็บคอแล้วเริ่มเจ็บคอแล้วทุกคนคะได้โปรดเป็นกำลังใจให้ foraomor โฟมด้วยการกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ foraomor โฟมด้วยนะคะอย่าดูนิ่งๆนะคะทุกคนค่ะช่วยกันมาหากินค่ะกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะไม่เหนือบากกว่าแรงค่ะทุกคนค่ะโอ้ได้โปรดค่ะ Titan Pencil Woman ยี่สิบห้า เค gem please ได้โปรดเห็น foraomor โฟมไม่โดดดึงดึงดึง jump scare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  หน่อยโอ้ได้โปรดอะไรเนี่ยไม่เห็นกันจริงๆเหรอทุกคนเห็นฉันไหมเห็นข้อความฉันไหม Titan Pencil Woman สองหมื่นห้าพัน gem please โอ้โหไม่แก้ไขกันเลยเหนื่อยแล้วเนี่ยเอายังไงดีทุกคนถ้าทางวันนี้ challenge จะไม่จะไม่ได้อะจะทำภารกิจไม่ได้นะ mission วันนี้จะไม่ complete แน่ๆเลยอ่ะพิมพ์อีกสักรอบไหมเอาไงดีเพื่อนๆโอ้มีเพื่อนมายืนด้วย Titan Pencil Woman ยี่สิบห้า เค gem รีดค่ะ please ค่ะได้โปรดค่ะ jump scare jump scare jump scare jump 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 อ้าวไม่เห็นกันเลยเหรอเนี่ยคนสวยคนนี้คนเดิมอยู่ตรงนี้ สองหมื่นห้าพัน gem พร้อมจ่ายเลยนะไม่เปลี่ยนกันจริงๆเหรอคะถ้าไม่เปลี่ยนถ้าแบบนั้น ถ้าไม่เปลี่ยนแบบนั้นฟอร์โฟก็ต้องย้ายเซิร์ฟแล้วนะเอายังไงให้โอกาสทุกคนให้โอกาสไม่เปลี่ยนงั้นฉันไปละฉันไปก็ได้มันไม่เหมือนไม่เปลี่ยนฉันไปก็ได้วันนี้วิ่งเหนื่อยทั้งวันแล้วนะเอาไงไม่เปลี่ยนจริงเหรององอหน่อยอ่ะไปก็ได้เปลี่ยนละโอเคทุกคนเดี๋ยวถ้าอีกสองสามห้องไม่ได้จะไปละเหนื่อยละวันนี้วิ่งทั้งวันเลยไม่เจอเลยเอาไงดีมา เท่าไหร่ห้องนี้ไม่มีขายไปจ้าสองหมื่นห้าพัน gem เท่านั้นนะงบเท่านั้นงบเท่านี้ไม่มีการมีเศษทุกคนต้องแข็งใจถ้าไม่ได้วันนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ได้เดี๋ยวราคาก็โอ้ห้องนี้ไม่มีขายราคามันก็ตกไปเรื่อยๆขอแค่ใจเย็นกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ foraomor โฟมนะคะขอบคุณผู้ติดตามหน้าใหม่ทุกท่านนะคะขอบคุณมากจริงๆค่ะรักทุกคนค่ะโอ้ยสองหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าโอ้ยฉันเหนื่อยแล้วเกินมาเก้าร้อยเก้าสิบเก้า gem เก้าร้อยเก้าสิบเก้า gem ก็มีประโยชน์นะจ๊ะมันเยอะอยู่โอเคไปละบ๊ายบาย mission ไม่สำเร็จเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย
ขอบคุณที่ติดตามชมกดไลค์ subscribe ให้ช่อง foraomor โฟไว้นะคะ